อาจารย์ครับน้องเอิร์ธนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ผลของการเรียนหรือว่าอุปนิสัยนะครับก่อนหน้านี้ที่จะมาทานดีเบรม
ก่อน ตอนนั้นนี่คือเขาเป็นเด็กเรียบร้อยครับเรียบร้อยแต่ว่าเรื่อง เวลาเรียนแล้วชอบง่ว
ชอบง่วง
งซึมแบบเรียนไปสัก20
โอ้
นาทีจะเริ่มไหลครับเริ่มบางทีจะหลับอะไรบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ครับ
ไหล เหรอ โอ้โห เป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าครับน้องเอิร์ธ ชอบง่วง
ครับ
เหรอ แล้วเรียนรู้เรื่องไหมถ้าง่วงอ่ะ
ก็รู้เรื่องครับ
รู้เรื่องเหมือนกันโอ้ก็ถือว่ายังใช้ได้อยู่นะครับก็สมองได้พักด้วยแล้ว น้องเอิร์ธได้มาทานดีเบรมโดยการแนะนำของใคร
ของคุณครูค่ะ
ของคุณครูของอาจารย์โอเค น้องเอิร์ธได้ทานดีเบรมมานานหรือยังครับ
ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่ค่ะ
ยังไม่นานเท่าไหร่อาจารย์ประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็รู้สึกจะหลังจากน้องอีฟหลังจากน้องอีฟ
หลังน้องอีฟประมาณเดือนกว่าได้ไหม
เดือนกว่า
เดือนกว่านะครับแล้ววิธีการทานของน้องเอิร์ธเป็นยังไงบ้างครับทานวันละกี่ครั้ง
สองครั้งครับ
2 ครั้งคือเวลา
เช้าเย็น
เช้าเย็น วันละครั้งละ1 เม็ด
ครับ
อ๋อน้อยกว่าน้องอีฟนะครับ ครับ แล้วทานมาปัจจุบันเนี่ยยังง่วงอยู่ไหมเวลาเรียนหนังสือ
นิดนึงอะค่ะ
ยังง่วงอยู่นิดหนึ่งนะครับลองทานต่อไปเรื่อยๆนะครับทานต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆ3 เดือนพอ3 เดือนไปแล้วแหละเราจะรู้เลยปฏิกิริยาเป็นยังไงบ้างนะครับจะดีขึ้นพัฒนาขึ้นนะครับ ครับ อาจารย์ครับมีอะไรจะเล่าให้ทางคุณผู้ชมฟังเกี่ยวกับน้องเอิร์ธนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง
พอทานช่วงแรกแล้วก็พอดีช่วงนั้นผมทดสอบวิชาประวัติศาสตร์
ครับ วิชาประวัติศาสตร์นะฮะ
ใน ประวัติศาสตร์ไทยครับคือให้ทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นวิชาที่ต้องอ่านเยอะ
ครับ
ผมทดสอบเขาเป็นคนแต่ก่อนหน้านี้เขา จะบ่นเรื่องว่าเขาเรียนอะไรก็ตกเวลาสอบว่าเขาจะทำอะไรไม่ได้
อ๋อ
พอมันเขาทานสักพักผมลอง test ดูว่าทุกคนต้อง test หมดในห้อง
ครับ
แต่เขาทานคนเดียว
ครับ
ในห้องผมไม่ได้บอกใคร
ครับ
แต่เขาพอ test ออกมาเขาเป็น perfect คือ top ในห้อง
top ในห้องด้วยโอ้โหอาจารย์เดี๋ยวขอถามนิดหนึ่งว่า
top ในห้อง ได้เกือบเต็ม
top ในห้องนี้คือช่วงที่อาจารย์ให้ทานเนี่ยช่วงระยะ นานขนาดไหนที่อาจารย์มา test ดูว่า
ประมาณสัก2 อาทิตย์ได้ครับ
2 อาทิตย์
2 อาทิตย์2อาทิตย์
ก็คือ14 วัน
ครับผม2 อาทิตย์
14 วันนี่คืออาจารย์คือไม่ได้บอกใคร
ไม่ได้บอกใครครับเขาคนเดียวที่เขาทานอยู่แต่ผมคือ
โอ้โห
test ปกติอยู่แล้วในห้องพอผมลองดู ทานไปแล้วทั้งเขา
อ๋อ ครับ
2 อาทิตย์ไปแล้วเป็นไงบ้างก็ test ปกติทั้งห้อง
ครับ ครับ
พอดีพอผลคะแนนออกมาผมอ่านเขาได้ top
ครับ
เกือบเต็มเกือบเต็ม
โอ้โหเนี่ยนะครับนี่คืออาจารย์วิจิตรดีดาษนะครับที่ใช้วิธีเอาดีเบรมให้กับน้องเอิร์ธได้ทานติดต่อเนื่องกันมา2 สัปดาห์แล้วก็ทำการ test ต่อกันมาจนกระทั่งมีผลการเรียนออกมาชัดเจนเลยว่าโอ้เขาได้ top เลย แค่2 สัปดาห์เอง
เขาก็ยังผม
โอ้โห
top เขาเลยรู้เขาแต่ก่อนที่เขาไม่เคย top อยู่หลังตลอดอะไรก็
ครับ